โอ้พี่น้อง สามตัวเลยครับผม เห็นมั้ อู้ สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มน้อยสารคามมาครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมายามแงบกบนะครับพี่น้องกับยามบังวันปลาไหล มื้อนี้ก็ <laughs> ตื่นสายนะครับพี่น้อง ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีห้าจนว่าสิขี่รถมาฮอดก็ประมาณยี่สิบโล สงสัยก็สิ แบบว่า ก็สิปิดไว้แล้วก็สินอนต่อจักหน่อย <laughs> ตะเลิดพี่น้อง <laughs> มาฮอดนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับพี่น้อง โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วครับผมแต้มแรกแหกหมานพูดอ่ะอู้ แต้มแรกพี่น้องแต้มแรกอู้บักเก็บเฮา นี่ครับผมอู้ ตูพองามๆนะครับพี่น้องแต้มแรกแหกหมาน มาครับพี่น้องยามกันต่อเลยนะครับผม มาแล้วแต้มแรก นี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาเข่านะครับผม พี่น้อง อันนี้นุ่มหน่อย หึนกขุมไหมเนาะ นุ่มหน่อยสาข้ามใส่เป็น นี่ น้ำไหลพี่น้อง เห็นไหม อู้พี่น้อง <laughs> มาครับผม นี่ครับผมแต้มที่สองเขาพูดอ่ะ อู้บักไงกัน <laughs> พองามๆพี่น้องอันนี้เป็นกบไหม มึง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  มึงมึงมึงอู้ พองามๆพองามๆนี่พี่น้องมึง อุ้ยอู้ โอ้ ปล่อยไปพี่น้องหลุดมือ โอ้ย หลุดจ่อยพี่น้อง อู้พี่น้อง มาครับผมแต้มแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง นี่พี่น้องครับผม อู้พองามๆพองามๆ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับผม พองามๆเลยพองามๆเลยใส่ใส่พอดีนะครับพี่น้อง ครับผม เอา ใส่พอดีกิน เห็นไหมพี่น้อง อันนี้เป็นกบไม้นะครับผม สองตัวแล้ว <laughs> หลุดตัวหนึ่งพี่น้องอุ้ย จับน้ำบ่ทัน พี่น้อง หน่อยใส่ข้ามใส่ไปใส่แน่เลย หึพี่น้อง คือยังเอียงเต้น เต้นอยู่ข้างๆเงียบเฮานี่แหม อู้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 พี่น้อง อ๋อเห็นล่ะ อู้มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับผมมาแล้วมาอีกแล้ว แต้มที่สามเฮานี่ครับผมอู้ตัวนี้ก็สิใหญ่จักหน่อยนะครับพี่น้องมึง มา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 ของงามๆเลยพี่น้อง นี่อู้ นี่ครับผม พี่น้องอู้มันสิหลุดมันสิหลุดแห้งหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> นี่ครับผม ใส่พอดีกินว้ายโอ้ พอดีเลย นะพี่น้อง แดดจักหน่อยนะครับพี่น้องโอ้ มื้อนี้ มาสายตื่นสายครับผม สามแต้มแล้วครับพี่น้อง สามแต้มแล้ว แฮ่ สามแต้มสามแต้ม ไปยามกันต่อเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นทางขี่เข้ามา ก็สิเป็นก็ยังทางบ้านเฮาล่ะพี่น้องมึง ใส่เบ็ดใส่เนี่ยล่ะ นำหาเอาใส่กันได้พี่น้องนะ ยามกันต่อเลย อู้พี่น้อง สามตัวเลยครับผม เห็นบ่ อู้ สามตัวปลา พี่น้อง เบิ่ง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  โอ้อันนี้หมานครับสามตัวเลย อืม เข้าไปได้ยังไงพี่น้อง สามตัวเลยไปเนี่ย เบิ่งโอ้ หนักตึงๆเลย เบิ่ง อันนี้น้ำหน่อยจะหามาใส่ไปเป็นปลาเข้า พี่น้องเป็นหกตัวแล้ว <laughs> เบิ่ง น้ำหน่อยสาขามก็ใส่ไว้ข้างๆเขากับค่อยๆย่างไปนะครับผมมันจะตกน้ำ เป็นน้ำ พี่น้อง ค่อยๆย่างเร็วสิมือน เอาพี่น้อง เงียบขึ้นไปจังซี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ เอา พี่น้อง โอ้สงสัยมันเต้นออกพี่น้องเบิ่ง เงียบจนอันนั้น โอ้ หนุ่มน้อยสารคามบ่ใส่เบ็ดตรงอันนี้มันขึ้นไป ข้างเทิงเลยนะครับผม เบิ่งอืมหมายนี่ต้องมาซ้ำแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ว่าแต่สิได้บักแง ออกจากแงบเสย <laughs> ไปกระยามกันต่อเลยนะครับผม มาครับพี่น้อง สองหลังสุดท้าย สิได้เพราะอันนั้นบ่พี่น้อง สองหลังสุดท้าย โอ้โหบางหันคิดว่า มันเข่าแล้วมันหลุดออกจากแงบพี่น้อง สองหลังสุดท้าย มีห้อยบ่พี่น้อง คือบ่ดิ้นบ่ตึบหยัง โอ้พี่น้อง ตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับตัวหนึ่งตัวหนึ่ง โอ้ของงามๆนี่ อันนี้มีแต่กบไม้นะครับ นี่เบิ่ง โอ้โหตัวหนึ่งตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผม ตัวพ่องามๆพี่น้อง พี่น้อง ขออนุญาตย่างขึ้นไปกัน เบิ่ง อันสุดท้ายพี่น้อง อันสุดท้าย มีโตพี่น้องมีโต เออโตหนึ่งด้วยกันครับผมนี่ <laughs> ได้อันละโตก็ดีดีกว่าบ่ได้นะครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องอู้ อ่ะ พี่น้อง พอได้ปนอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> หนุ่มน้อยสารคามมีใส่เป็น พุ่งปลานิลนะครับหรือใส่ปลานิล ครับผม แต่ว่าคิดว่ามันสิ บ่ทันได้ครบเลยพี่น้องคิดว่ามันยังมีบ่ทันได้ยามอยู่นะครับพี่น้อง มาพี่น้องหนุ่มน้อยสารคามก็ดี ไปยามปลาไหลก่อนนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมที่มีให้หนุ่มน้อยสารคามคลิปนี้ก็สวัสดีครับ